สวัสดีครับผม อันนี้จากนี่ครับผม เห็นไหมครับ น้ำไหลมากัดเซาะตรงนี้ไปหมดเลยครับ เราก็เลยต้องมาไปขุดดินมาเพื่อมากลบไม่ให้น้ำมันไหลผ่านทางนี้ เขาเรียกว่ามาชดเชยดินที่เสียไป <laughs> มาลุยกับเจ้าคูโบต้าอีกแล้วนะครับผม KX033 นะครับผม ตัวนี้ตู้แอร์ครับ เครื่องไดอินเจ็คชั่นนะครับผม วันซัมเมอร์เลยนู่นตัวแน่นะ
ที่ลองวอลฟุตบาทด้วยที่อันเดียวไอ้จุกใส่สันเดียวจุกตรงหน้า
มากันทางน้ำเพราะว่า ต้นยางไรนุ่นก็ตัด ต้นนี้ก็ตัด ก็ทำให้น้ำไหลมาไม่หยุดไม่หย่อนเนาะ
ทำครั้งแรกที่เท่าไหร่แล้วครับ
<laughs> รอบแรกตอนนั้นทำขุดร่องน้ำอันนี้ทำทาง นี่ตอนนี้ชิมดู
ผมก็กำลังเบี้ยวนู้นแย่พยายามแซงตี
เราต้องมาแก้ไขใหม่นะครับผม นี่ต้องมาแก้ไขครับผมแต่กระซ้ำนี่หนูคุณสวยเหมือนกันนะครับผม เอ็มไม่ว่านะฮะมอนมาเร็วมอนนี่มาดูนี่ นี่ครับผม เห็นไหมครับ นี่เดี๋ยวไปก่อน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 ไปแป๊บนึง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  <laughs> รบกวนประสาทก่อน <laughs> นี่ครับ นะ เคลียร์ลิงนะครับผม ให้มันเสมอๆ นะครับ โอเคนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับผม เดี๋ยวชมตอนต่อไปนะครับผม ครับ สวัสดีครับผม